สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสองตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติ ถูกมาแล้ว หก งวดติดต่อกัน เป็นเลขเด่นสองตัวบน สี่ ตัวมาทั้งสองตัวนะครับ มาทั้งสองตัวบนเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สาม บวกด้วยแถวที่สี่ สามครั้ง และบวกด้วยแถวที่เจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสอง ก็จะได้เลขเด่นสองตัวบนตัวที่หนึ่ง บวกด้วยสี่ ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยหก ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม บวกด้วยเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สี่ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หกสี่ เก้าบวกศูนย์เป็นศูนย์เป็นเก้านะครับโทษนะครับเก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกสี่ เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมออกห้าเก้าเข้าทั้งเลขห้า และเลขเก้านะครับ เข้าเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่ง เป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกก็จะได้เลขเด่นหก สี่บวกสี่เป็นแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด สี่บวกหกเป็นสิบ ก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ออก ศูนย์แปด เข้าทั้งเลขศูนย์ และเลขแปดนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหกห้า เราได้เลขเด่นสองตัวบนคือเลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้าและเลขศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนงวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ออกเก้าเจ็ดเข้าทั้งเลขเก้า และเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ได้เลขเด่นสองตัวบนคือเลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้าและเลขศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์ห้าเข้าทั้งเลขศูนย์ และเลขห้านะครับเข้าเป็นงวดที่สี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกมีนาคมปีหกห้า ได้เลขเด่นสองตัวบนคือเลขสอง เลขสี่ เลขหก และเลขเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนออก หก เจ็ด เข้าทั้งเลขหก และเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่ห้าต่อไปเป็นเช็คเช็คผลงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวดวันที่หนึ่งเมษายนปีหกห้า งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ได้เลขเด่นสองตัวบนคือเลขหก เลขแปด เลขศูนย์และเลขหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งเมษายนปีหกห้างวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับออกหนึ่งแปด เข้าทั้งเลขหนึ่ง และเลขแปดนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่หกติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบน งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดวันที่หนึ่งเมษายนปีหกห้า ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสาม ก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบน งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนปีหกห้าที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอานำเลขเด่นสองตัวบนนี้มาทำเป็นเลขชุดก็จะได้เลขสองตัวบนสิบหกหางนะครับ ได้แก่เลขสามสาม สามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด และแปดแปดนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ถ้าไม่อยากที่จะพลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้แอด Line ไอ ดี ของผมไว้นะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมก็จะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบทางไลน์นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สำหรับเลขเด่นสองตัวบน สิบหกหางนี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ